ทันทุกข่าวสารจากรัฐบาลถึงประชาชน ในรัฐบาลรายวัน
นายกรัฐมนตรีก็สั่งการให้เร่งจ่ายเงินผู้ประสบภัยจากเหตุปะทะ ในชายแดนไทยกัมพูชาแล้วนะครับก็ เราทราบกันอยู่ดีแล้วเมื่อสัก สองเดือนก่อนก็มีเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องกันมาโดยตลอดนะครับก็มีความสูญเสียแล้วก็มีความเสียหายเกิดขึ้นนะครับซึ่ง เรื่องนี้นะครับ นายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรตินะครับโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้เปิดเผยบอกว่านายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยสั่งการเร่งจ่ายเงินเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา ยืนยันว่าประชาชนในพื้นที่เจ็ดจังหวัดที่ได้รับ ผลกระทบไม่ว่าจะเป็นอุบลราชธานีศรีสะเกษ สุรินทร์บุรีรัมย์สระแก้วจันทบุรีและตราด นะครับ จำนวน สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ครัวเรือนเนี่ยนะครับได้รับเงินเยียวยาแน่นอนตามเกณฑ์การจ่ายเงินเยียวยา ซึ่งเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ส่งข้อมูลให้กับธนาคารออมสินเพื่อดำเนินการโอนเงินให้ผู้ประสบภัยแล้วนะครับคุณชัยนันท์ครับ
ค่ะจำนวนสอง อ่า สองแสนสามหมื่นแปดพันห้าสิบสาม ครัวเรือน คือแบ่งแล้วนะคะเป็นหนึ่งค่ะจังหวัดบุรีรัมย์ศรีสะเกษและสุรินทร์จำนวน หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบ ครัวเรือน จำนวนเงินค่ะอยู่ที่นะคะ เจ็ดร้อยสามสิบหกล้านนะคะแปดแสนห้าหมื่นบาทซึ่งก็จะได้รับการเยียวยาในวันที่หกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สองค่ะจังหวัดศรีสะเกษอุบลราชธานีสระแก้วและตราดนะคะจำนวน เก้าหมื่นหกร้อยแปดสิบสาม ครัวเรือนจำนวนเงินก็คืออยู่ที่ สามร้อยหกสิบสี่ล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทซึ่งจะได้รับเงินเยียวยานะในวันที่เจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ สำหรับจำนวนผู้ประสบภัยที่เหลือก็คือทางปภ.เนี่ยจะทยอยนำส่งรายชื่อให้กับธนาคารออมสินและโอนให้แล้วเสร็จค่ะภายในเดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับผู้ประสบภัยพิบัติสามารถตรวจสอบสถานะการรับเงินช่วยเหลือค่ะได้ทาง ดับเบิลยู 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 นะคะ ดิสซาสเตอร์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะซึ่งเป็นเว็บไซต์ของทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะ
ใช่ครับเพราะที่ผ่านมานี่ทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็ต้องสำรวจนะครับแล้วก็ทำหลายขั้นตอนเลยทีเดียวนะครับที่ผ่านมาเราก็จะเห็นว่ามี จุด เรียกว่าจุดอพยพนะครับหลายที่ในช่วงที่พี่น้องประชาชนอยู่ในนั้นเน่ยเขาก็สำรวจนะครับครัวเรือนไหนอยู่จังหวัดใดอำเภออะไรมีความสูญเสียหรือมีความเสียหายมากน้อยแค่ไหนนะครับนอกจากนี้ครับนายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมีกำหนดลงพื้นที่ในจังหวัดสุรินทร์และจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ระหว่างวันนี้ถึงวันที่สี่ตุลาคมนะครับเพื่อติดตาม เหตุการณ์ความไม่สงบ ในตามชายแดนไทยกัมพูชาด้วยรวมถึงมาตรการช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบด้วยนะครับ